สวัสดีค่ะ ก็สำหรับ ILINK เมื่อวานนี้นะคะ ราคาที่ลงมาเนี่ย พี่มองว่าน่าจะมีจาก สองเหตุการณ์นะคะ ก็คือน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ตัวงาน Submarine Cable ที่เกาะสมุย ซึ่งถ้าเราตามข้อมูลของ ILINK อยู่เนี่ย ก็น่าจะต้องรอในเรื่องของ progress การเซ็นสัญญาตัว Submarine Cable ที่เกาะสมุยนะคะ มูลค่างานก็ถือว่าค่อนข้างมีนัยสำคัญละ
ครับ
ประมาณ 1,800 กว่าล้านนะคะ 1,813 ล้าน ซึ่งถ้าเซ็นเข้ามาได้เนี่ย มันจะต่อยอด Backlog แล้วก็น่าจะทำให้ Earning Momentum ของปี 2024 กับ 2025 เนี่ย ยังมีทิศทางการเติบโตได้ต่อเนื่องจากฐานที่สูงในปีที่แล้วนะคะ ประเด็นเนี้ยพี่ให้น้ำหนักว่าน่าจะเป็นสาเหตุหลักเลยที่มันอาจจะยังดูเหมือนไม่ค่อยมีความคืบหน้าเท่าไหร่นะคะ แล้วก็อาจจะนำไปสู่เรื่องของความกังวลในเรื่องของรอยต่อของงาน
ครับ
ถ้างาน Submarine Cable ที่เกาะเต่า ซึ่งเขาอยู่ระหว่างปลายงานแล้ว น่าจะปิดโครงการแล้วก็ส่งมอบทั้งหมดเนี่ยในช่วงประมาณสักปลายเดือนเมษา ซึ่งถ้ามันเกิดความล่าช้าของสมุยเข้ามาเนี่ย มันอาจจะเห็นรอยต่อของงาน แล้วก็อาจจะมีผลกระทบกับเรื่องของตัว earning ใน short term สำหรับตัว ILINK นะคะ น่าจะเป็นประเด็นที่ทำให้เกิดความ concern แหละ แล้วก็อาจจะมีการขายทำกำไรออกมาในช่วงเมื่อวานนี้ ส่วนปัจจัยพื้นฐานพี่ยังมองเหมือนเดิมนะคะ ในภาพรวมของตัวธุรกิจ EPC เนี่ย ณ สิ้นปี 2023 เนี่ย backlog ที่เขาจะรับรู้รายได้ในปีนี้เนี่ย มูลค่า backlog สิ้นปี 2023 เนี่ย ยังมีมูลค่าคงเหลืออยู่ที่แถวๆประมาณสัก 1,137 ล้าน ปีนี้จะรับรู้ประมาณ 93% ใน 1,137 ล้านเนี่ย มันจะเป็นงานเกาะเต่านะคะ ซึ่งยังมีมูลค่าคงเหลือที่จะรับรู้ทั้งหมดเนี่ยประมาณสัก 340 ล้านในช่วง first half ของปีนี้นะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้ก็น่าจะเป็นประเด็นหลักเลย ส่วนงานสมุยเนี่ยยังคงให้น้ำหนักว่าน่าจะมีการเซ็นงานเข้ามาได้เนี่ย ในช่วงปลายเดือนนี้นะคะ ก็อาจจะต้องตามหลังสงกรานต์อีกนิดนึงว่าถ้ามีข่าวดีเกิดขึ้นแล้วก็เซ็น MOI LOI ได้ตามแผนเนี่ย ก็น่าจะมี ตัว backlog เนี่ยเพิ่มเติมเข้ามาอีกประมาณ 1,800 ล้าน แล้วก็น่าจะเริ่มรับรู้รายได้บางส่วนนะคะในช่วง Q3 ตามสมมติฐานที่พี่มองในกรณี base case นะคะ ถ้าเกิดออกมาในทิศทางนี้เนี่ย มันน่าจะมีมูลค่า ส่วนเพิ่มต่อกำไรในปี 2024 เนี่ยประมาณ 13% upside นะคะ
ครับ
แล้วก็ 2025 เนี่ยประมาณ 22% นะคะ ตามตัวเลขที่เคยประเมินไว้ก่อนหน้า ส่วนราคาเป้าหมายที่จะเกิดขึ้นจากการรวมสมมติฐานงานสมุยเข้ามาเนี่ย ก็น่าจะเพิ่มขึ้นอีกประมาณราวๆสัก 80 ตังค์จากราคาเป้าหมายปัจจุบันที่ 9.40 บาท โดยภาพรวมเนี่ยยังคงมองในเชิงของทิศทางปัจจัยพื้นฐานเหมือนเดิมนะคะ ประมาณการปัจจุบันยังไม่ได้รวมงานสมุยเข้ามา เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วน downside ที่จะเกิดขึ้นในกรณีที่ไม่ได้งานสมุยเนี่ย พี่มองว่ามันจะไม่เกิด
ครับ
downside แหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยราคาที่ปรับตัวลงมาเนี่ยยังมองว่า ยังอยู่ในโซนที่ลงทุนได้ ส่วนตัวธุรกิจของเขาเองเนี่ยถ้ามองภาพของ earning ไม่รวมงาน สมุยเนี่ยปีนี้เนี่ย earning อาจจะไม่ได้เป็นจุดเด่นนะคะแต่ dividend yield ของตัวนี้เนี่ยถือว่าอยู่ในระดับที่น่าสนใจนะคะประมาณสัก 3-4% เฉลี่ยต่อปี เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่ายังเป็นหุ้นที่ลงทุนได้ในเชิงปัจจัยพื้นฐาน target price ที่ประเมินคือ 9.40 บาทนะคะยังไม่รวม upside จากงานสมุย
ครับโอเคก็สำหรับ ILINK นะครับผมสรุปง่ายๆแบบนี้นะครับว่าจริงๆถ้าดู reaction ที่เขาพูดถึงงานสมุยนะครับซึ่งเป็นงานต่อยอดการเติบโตหลักของปีนี้นะครับก็มันถูก price in อยู่ในราคาหุ้นประมาณหนึ่งแล้วล่ะนะครับ เราคิดภาพง่ายๆแบบนี้นะครับว่าพี่ก้อยประเมินมูลค่าเพิ่มเนี่ย80 ตังค์นะครับเมื่อวานหุ้นปรับตัวลงไปประมาณสัก45-50 สตางค์ถึง 45-50 สตางค์นะครับดังนั้นเนี่ย หลายท่านถ้าเป็นนักลงทุนนะเรารู้สึกว่ามองว่าเรื่องนี้เป็นปัจจัยเร่งนะครับแล้วมองว่ามันมีความเสี่ยงจะไม่เกิดหรืออาจจะเซ็นไม่ได้หรืออะไรเงี้ยถ้ามองโวสนะครับแต่ต้องบอกว่าราคาหุ้นตรงเนี้ยอาจจะยังสะท้อนไประดับหนึ่งนะครับแต่ถ้าเชื่อมั่นว่าเซ็นได้นะครับผมคิดว่าตามที่พี่ก้อยมองภาพเนี่ยตรงนี้ก็เป็นจังหวะสะสมได้นะครับอันนี้เป็นเชิงกลยุทธ์นะครับที่เรามองฝั่ง ILINK นะครับทีนี้ให้โค้ชโจดูภาพบ้างนะครับเมื่อวานแบบโค้ชโจให้โค้ชโจดูเร็วๆเลยนะครับเมื่อวานดูถูกขายออกมาเยอะเลยนะครับในทางเทคนิคเรา มองยังไงต่อดีครับ
ครับก็แท่งเมื่อวานนี้เป็นแท่งแดงยาวลงมาเลยนะครับแล้วก็มันหลุด ตัวโซนแนวรับ 7.25 ขึ้นไปนะลงมานะครับก็ทำให้ 7.25 เนี่ยจะเป็นแนวต้านนะพอแนวรับมันถูก breach ลงมาก็กลายเป็นแนวต้านนะ 7.25 7.45 นะเป็นแนวต้าน ตัวของแนวรับนะครับก็อยู่ที่บริเวณโซนโลถัดไปนะ 6.9 นะแล้วก็ 6.6 ตรงนั้นก็จะเป็นแนวรับในการ พิจารณาทยอย ซื้อเมื่ออ่อนตัวนั่นเองครับ
ครับก็เชิงกลยุทธ์ผมคิดว่าคิดเหมือนโค้ชโจเลยนะครับก็รอให้หุ้นมัน settle นิดนึงนะครับแล้วถ้าท่านคิดว่าพื้นฐานน่าสนใจเนี่ยก็ค่อยๆทยอยสะสมได้ในภายหลังนะครับวันนี้ขอบคุณมุมมองจากพี่ก้อยด้วยครับ
สวัสดีค่ะ